ทางปั๊มค่าไฟเกือบ 200,000 จ่ายให้กับธนาคาร 30,000 กว่า
ค่าไฟลดได้ 90,000
ถือว่าเรากำไรละบูมนะคะเป็นเจ้าของบริษัทแม่สอดปิโตรเลียม PTT Station วงเวียนแม่สอดจังหวัดตาก อยู่ตรงวงเวียนแม่สอดเป็นปั๊มขาออกที่จะเข้าตาก จุดสังเกตก็ใกล้กับโตโยต้าเปิดมาได้ 40 กว่าปีเรามีการปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอดเวลาได้ใหม่สำหรับลูกค้าเสมอ เริ่มต้นไม่ได้มีร้านค้าเยอะก็จะมีแค่น้ำมันอย่างเดียว ตอนนี้ก็เป็นยุคใหม่พัฒนาใหม่ เมื่อก่อนปั๊มก็ส่วนใหญ่หลักๆไฟก็จะเป็นมีเซเว่นมีอเมซอนมีเชสกิลตู้จ่ายน้ำมันหลักๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่จะกินไฟเยอะ ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเราแยกหม้อแปลงกับร้านค้า เพราะฉะนั้นทั้งของปั๊มอเมซอนแล้วก็ของเชสเตอร์เนี่ยค่าไฟก็คือจะแยกส่วนกัน ตัวที่จะเยอะๆก็จะเป็นอาคารเชสเตอร์ อาคารเชสเตอร์ก็จะมีร้านค้าอื่นๆที่เขาอยู่ด้วยกันด้วย ก็เลยค่าไฟก็จะสูงด้วย แล้วก็อย่างของอเมซอนอย่างเงี้ยก็จะสูงในระดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเราผลิตเครื่องทำน้ำแข็งเองกินไฟตลอดเวลา กินไฟก่อนติดตั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 55,000 ประมาณนี้ทั้งปั๊มนะครับถ้ารวมกันก็ประมาณเกือบ 200,000 รวมทุกหม้อแปลง 120 กิโลวัตต์ครับลดไปก็เกือบแสน ประมาณ 4 ปีกว่า 4.5 แล้วกันประมาณนี้ แต่ว่าในการคำนวณตรงนี้เนี่ยจะมาคำนวณว่าตัวของที่เราลงทุนกับที่มันลดได้อะมากกว่าที่เราจ่ายให้กับธนาคาร ถ้าสมมติเราจ่ายคืนน้อยกว่าที่มันลดได้ เราก็ถือว่าเรากำไรละ 30,000 กว่า SME ดอกเบี้ยก็ 3% เราสามารถปิดก่อนได้ มันต้องมองตัวไฟแนนซ์เข้ามาด้วย สมมุติว่าเราจะติดอะไรเงี้ยแล้วเราจะลงทุนอ่ะ เพราะว่าลงทุนโซลาร์เซลล์ทีนึงอ่ะไม่ได้ถูก เพราะฉะนั้นคือถ้าลงทุนก็ต้องมองว่าระยะยาวเราผ่อนได้ไหม แล้วก็คุ้มไหมอะไร
จ่ายสินเชื่อ 30,000 แต่ลดค่าไฟได้ตั้ง 90,000 ข้อดีของการที่เรามีสินเชื่อคือเราจะเห็นเงิน cashback ตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับ
ถ้าแนะนำจริงๆ ก็อาจจะมองเรื่องความปลอดภัยอย่างแรกเป็นตัวตั้งก่อน เพราะว่าจริงๆ ในหลาย ๆ แบบมันก็ความปลอดภัยมันก็จะน้อยกว่าในแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับผู้ติดตั้งอีกทีหนึ่งถ้าสมมติว่าเรามีร้านค้าอื่นที่เราใช้หม้อแปลงเดียวกัน เราก็สามารถที่จะขายไฟให้เขาได้ด้วย ก็จะยิ่งคืนทุนเร็วขึ้นอีก